สวัสดียามเย็นนะครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมครูโก้นะครับ และ
ครูฟ้าใหม่
วันนี้เย็นนิดนึงนะครับ เพิ่งเลิกงานมากลับมาถึงบ้านทุ่มหนึ่งนะครับ
ใช
บ้าน่ ที่ทำงานอยู่ไกลโรงเรียนอยู่ไกลบ้านด้วยอ่ะกลับมาบ้านนะครับ พร้อมกับ พัสดุ
Unbox
กล่องใหม่นะครับ พัสดุกล่องนี้ ผมรีวิวคนสุดท้ายของประเทศไทย เพราะว่า มันออกรุ่น 4 มาแล้ว ผมเพิ่งซื้อรุ่น 3 รีวิวคนสุดท้ายของประเทศไทยนะครับ
อืม
ก็ เพื่อนๆหลายคนสอบถามเข้ามาว่า รองเท้ารุ่นนั้นรุ่นนี้ที่ผมรีวิวเทียบกับไอ้รุ่นในกล่องเนี้ย
อืม
มันเป็นยังไงบ้าง และทุกครั้งผมจะตอบว่าผมไม่เคยใส่ตึ๊ดๆๆเลยครับ
อืม
ให้คำตอบไม่ได้ หลังจากนี้ผมจะให้คำตอบทุกท่านได้แล้วครับ ผมแอบแกะกล่องไปแล้วที่โรงเรียน
อืม เจเดน
Qiaodan feiying PB 3.0 หรือชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็คือ Qiaodan feiying PB 3.0 นั่นแหละเปลี่ยนแค่คำนี้เนาะ
อืม อืม
หรือที่เราทั้งหลายรู้จักกันในนามของ เอ้ยดึงไม่ออก เอ้ยจริงจังดึงไม่ออกอ่ะ
<laughs>
นี่ครับ
โอ้ยสวยอ่ะ
กังฟูโปร 3
อืม
ที่พวกเราทั้งหลายรู้จักกันดีอ้อคู่นี้ผมได้เป็นมือสองมานะครับ
อืม
ในสภาพที่ สวยมากๆ
เออ
คู่นี้ได้มาในราคา
อุ้ย เบานะ
2,790 บาทนะครับ
เบาเบาเบาอุ้ยสวย
ถือว่าราคามัน ลงมาต่ำมากแล้วในช่วงนี้นะครับ ก็ทุกท่านใครอยากได้ช่วงนี้ไปหาสอยได้เลยเนี่ย
อืม
คือสภาพแบบ
สวยอ่ะ
เต็มๆอย่างเงี้ย
เหมือนสายรุ้งเลยอ่ะตรงเนี้ย
2,790 2,790 ราคาดีมาก
สวย หุยบางมาก
สิ่งที่พวกเราอยากรู้กันนะครับ
บางมาก
น้ำหนัก ไซส์ผมใส่ไซส์เดิมนะครับ 11 US 45 EU 290
อืม
น้ำหนัก 237 กรัมนะครับ
อุ้ย ถือว่าเบานะ
คู่นี้น้ำหนัก 237 กรัมจะเท่ากับ 361 Furious Future
อืม
ประมาณเท่าๆกัน จะหนักกว่าเฟรม 3 อยู่ประมาณ 5-6 กรัม และน่าจะไล่ๆกับ Adios Pro 2 นะครับ มาดูกันดีกว่าคู่นี้ว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนจะพูดถึงสเปค ผมจะบอกสิ่งที่ผมไม่ชอบ 2 อย่างเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้
อืม อืม
นี่ โฟกัส ไมเคิลจอแดนครับ ผมไม่ชอบโลโก้ไมเคิลจอแดน มันเป็นรองเท้าวิ่ง แต่ใช้โลโก้เป็น นักบาส
นักบาส อ๋อ
ผมไม่ชอบตรงนี้เลยไม่ชอบเลยื
อ ม
กับอีกจุดหนึ่ง โลโก้ที่เป็นภาษาจีนใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เน้นว่าใหญ่ๆ ภาษาจีนใหญ่ๆผมรู้สึกว่าเขาน่าจะดีไซน์ออกแบบโลโก้ได้ดีกว่านี้ นะครับและผมเลือกซื้อคู่นี้นอกจากว่ามันเป็นมือสองราคาถูกปุ๊บคือผมตัดสินใจทันทีเพราะว่าสีมันกลืนมันไม่เห็น
อืม สีสวยใช่
โลโก้ตรงนี้แล้วมันเป็นสีแบบม่วงๆรุ้งๆน้ำเงินน้ำเงิน
ใช่ใช่ บางมาก
ฟ้าๆอย่างเงี้ย
อืม
พอดีเลยเป็นรองเท้าใส่วันศุกร์นะครับเพราะว่าผม7วัน7สีผมยังไม่มีสีฟ้าพอดีเลยรองเท้า
ใช่ อืม
นะครับมาดูสเปคกันดีกว่า คู่นี้นะครับ upper เป็นผ้าเมชนะครับซึ่งบางมาก
อืมใช่บางจริง
บางในที่นี้คือไม่รู้ในกล้องเห็นไหมแต่ว่าแสงมันส่องทะลุได้เลยอ่ะ
อืมใช่บางมาก
มันส่องทะลุได้เลยนะครับแล้วก็เขาจะมีตัวเนี้ยเป็นแบบ เนี่ย toe guard นะครับ
รูระบายอากาศ
toe guard กันแล้วมีรูเพิ่งสังเกตแล้วครูฟ้าใหม่บอก
อืมเนี่ยมีรูระบาย
เนี่ยมันมีรูระบายอากาศที่ toe guard ด้วยตรงนี้นะครับคือตรงนี้ผมอยากให้รองเท้าหลายๆรุ่นทำคือมี toe guard ได้แต่ว่าเจาะรูระบายให้นิดนึงเนาะแล้วผ้า
ตรงนี้
mesh อย่างเงี้ยครับมันระบายอากาศดีอยู่แล้วแล้วมัน จะไม่ค่อยรัดเอ้ย
เหมือนอะไรนะ
ไอ้นี้หน้าผ้าแปลกคือมันเป็น mesh ที่ความรู้สึกเวลาจับมันไม่ค่อยคล้ายผ้าเท่าไหร่ความรู้สึกเวลาจับมันรู้สึกไหมมันไม่ค่อยคล้ายผ้า
เหมือน เหมือนมุ้งลวดเหรอ
<laughs> เหมือนมุ้งลวด <laughs> เหมือนมุ้งลวดพลาสติกอะครับผมจะบอกว่ามันเหมื
แต่มันบางนะ
อนพวกผ้า
สวย
Vaporweave หรือว่าผ้าอะไรอย่างนั้นนะที่เป็นไนลอน ripstop นะครับแต่ว่า
อืมอืมอืม สวย
ครูฟ้าใหม่บอกถูกเลยเหมือนมุ้งลวดพลาสติกจริงๆด้วย
คล้ายๆเนาะแต่ว่ามันสวยนะคะแล้วมันก็แบบบางมากเลยอะ
คล้ายๆมุ้งลวด เฮ้ยผมเจอจุดที่ผมไม่ชอบจุดที่3แล้ว
ตรงไหนคะ
เชื
อ๋อ
อกนี่คือแบบผมเห็นแล้วผมนึกถึงนักเรียนที่โรงเรียน รองเท้านันยางสีขาวนะครับรองเท้าพละ
อ๋อ
เชือกไม่สวยเลยเป็นแบนธรรมดาและที่เลวร้ายของมัน
อืมแต่ก็ได้อยู่นะ
คือนี่
ได้อยู่
ที่เลวร้ายคือไอ้เนี่ย ไอ้ตัวรูร้อยไอ้ตัวร้อยเชือกอะ
อ๋อ
มันนิ่มอะครับคือตามปกติมันควรจะแข็งอันนี้มันเคลือบมาบางมากครับมันนิ่ม ปัญหาของเรานะครับถ้าเกิดเราถอดซักหรืออะไรเนี้ย เวลาร้อยเชือกมันจะร้อยยากครับ แต่ว่าก็ยังดีนิดนึงว่าเขาให้รูใหญ่มา
อืม อืมใช่รูใหญ่นะ
และ เขามีรูร้อย runner loop นะครับ แต่ว่าคู่นี้ผมมองว่า runner loop อาจจะไม่จำเป็นด้วยซ้ำเพราะว่า heel cup ของเขาเนี่ยแข็งแรงผิดวิสัยรองเท้าแข็งมากๆ
อืมใช่ข้างหลังเนี่ยแข็งแรงนะ
ครูฟ้าใหม่ประสบปัญหาอย่างหนึ่งกับ heel cup ของ361 เฟรม3นะครับ
ใช
heel cup มันอ่อนต้องขาเชือกเยอะไอ้คู่นี้ก็จะ
่ อืม
สวมใส่ง่ายนิดนึงแล้วแล้วผมเพิ่งสังเกตว่าที่ลิ้นเขามีการเจาะรูข้างบนด้วยนะครับ
ดี อ๋อใช
น่าจะเป็นการระบายอากาศด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็นั่น
่ อืมอืม
ลิ้นก็เป็นลิ้นบางๆลิ้นมีรูระบายอากาศเหมือนกันนะครับ
อืม
อ่ Insole ถอดไม่ได้นะครับ insole ถอดไม่ได้ และเป็นโฟมหนาๆ
อืม
นิดนึงไม่เชิงกันหนามากหรอกก็โอเคนะ ผมว่า insole คล้ายกับของ Nike เลย
อืม
เหมือน Nike นะครับ โฟม
เออใช่ข้างหลัง
มาดูโฟมกันดีกว่า midsole ของเราพระเอกของเรานะครับ ที่เราทั้งหลายเรียกกันมันว่า กังฟูโปกังฟูโป
อืม
เพราะว่าโฟมของมันชื่อว่าโฟมกังฟูโป
อ๋อตรงเนี้ยเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
ชื่อโฟมมันคือชื่อโฟมว่าโฟมกังฟูโป
อืม
และไอในรุ่นที่หนึ่งมันจะเขียนข้างหลังเลยว่ากังฟูโปอย่างเงี้ย พวกเราปุ๊บแล้วชื่อมันชื่อแบบ
อืม
Qiaodan feiying PB อะไรเงี้ยชื่อมันงงเนาะคนไทยเรา กังฟู
เออ
จบเลยกังฟู ทุกคนก็เลยรู้จักมันในชื่อของ กังฟูมาตลอดนะครับ แต่จริงๆแล้วกังฟูโปเนี่ยคิวกังฟูโปนี่นี่นี่ เห็นไหมครับ มันเขียนไว้เลยที่โฟมเลยคิวกังฟูโป
อืม
นะครับ คือ ชื่อของโฟมนะครับคิวก็มาจาก Qiaodan นั่นแหละ ชื่อแบรนด์นะครับ แล้วเขามีเขียนอะไรเนี่ยอะไรภาษาจีนสักอย่างแล้วว่ากู ไม่รู้เหมือนกันว่า
อืม
สื่อถึงอะไรนะครับอ๋อข้างบนมีเขียนว่า 42.195 ตรงนี้มี defect ด้วย ก็คือเขาบอกว่าใส่ถึงมาราธอนได้นะครับอ่ะ
อืม อืม
โฟมคิวกังฟูโปของเขาเป็นโฟมแบบ supercritical supercritical ก็คือโฟมที่เป็นไอชิ้นน้อยๆเอามาผ่านกระบวนการแบบยิ่งยวดซึ่งมีทั้งความร้อนแรงดันต่างๆทำให้มันฟูระเบิดตุ้มขึ้นมาเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้
อืม
ข้อดีของมันคือเบาและทนทาน
อืม
เขาแบ่งเป็น 2 ชั้น ชั้นบนเนี่ยครับจะดูจากแนวแผ่นได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นชั้นบนนี้ปุ๊บข้างบนตรงบางเนี้ยมันจะบางๆนิดเดียวข้างหลังนะข้างหน้าจะเยอะๆเลย มันเป็นโฟมที่นุ่มเลยลองบีบดู
ใช่นุ่ม
นุ่มและเด้งคืนสู้มือทันทีเลยนะครับ
นุ่มมากอืม ใช่
ส่วนโฟมด้านล่างจะเป็นโฟมที่มีความแข็งแน่นกว่า ดูมีมวลมากกว่านะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดคนที่ลงหน้าเท้าก็จะได้รับประสิทธิภาพจากโฟมด้านบนอย่างเต็มที่ และคนที่ลงส้นเท้าก็จะได้ความมั่นคงจากโฟมที่แน่นกว่า
อืม
นะครับ และ แผ่นคาร์บอนของเขา QR Plate แผ่นคาร์บอน
อืม โอ้โห
เสียงคาร์บอนเวลาเคาะจะเป็นอย่างนี้นะ นี่คือแผ่นคาร์บอน
อืม
หลายท่านสงสัย เฮ้ย ไม่มีสกรีนของปลอมหรือเปล่า จะบอกว่าสีหลังๆของเขาเขาไม่ได้สกรีน QR Plate มานะครับ แต่นี่คาร์บอน แข็งเลย
อืม
แข็งเลยนะครับอ้อด้านเท้า ด้านข้างมีการเจาะรูระบายอากาศให้ด้วยนะครับ
ใช
ไอ่ตัวโฟมของเขาเนี่ย midsole ของเขาอะเวลายืน
อืม
มันรู้สึกว่าหน้าเท้าสูงกว่าส้นเท้า
อืม
อ่ะลองใส่ดูลองใส่ดู
อ่าได้ได้ได้
เดี๋ยวจะรู้เลยว่ามันจะรู้สึกว่าหน้าเท้าสูงกว่าส้นเท้าอ๋อรุ่นนี้ผมรู้สึกว่าหน้ากว้างนิดนึงนะผมลองใส่ละ
โอ้
คือใส่ตรงไซส์ EU หรือ US อะไรก็ได้สำหรับรุ่นนี้นะครับ ลองยืนดู รู้สึกไหม ว่าหน้ามันสูงกว่าส้น
อ๋อใช่ใช่
แล้วหน้าลอง
อย่างนี้เนาะ
เอนเท้าไปด้านหน้าดู มันจะแบบวืดเลย
อ๋อเออใช่แบบรึดอย่างนี้เลยอะ
มันจะวืดเลยมันจะแบบ
เออ
มันเหมือนเราเหยียบอะไรกลมๆอ่ะแล้วที่มันจะแบบ
เหยียบบนหลังเต่า
ใช่ที่เขาเรียกว่าหลังเต่านี่จะบอกว่าแผ่นคาร์บอนของเขานะครับเขาใส่มาจนปลายสุดของรองเท้า
เออ ดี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 
ซึ่งทีเนี้ยเวลาเราลงเท้ามันก็จะ
อืม
ส่งสุด
ใช่
อย่างเงี้ย มันทำให้เราไม่เสียแรงอ่ะแล้วก็
อืม
การวางแผ่นของเขาเขาวางข้างหน้าชิดพื้นเลยแต่ด้านหลังเขาวางชิดส้นเลยคือมันเป็นแบบ
อืม
คานที่มัน อย่างเงี้ยแต่เขามี S curve นะแต่ผมทำมือเป็น S curve ไม่ได้ อ่ะได้ละ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาลงหน้าเท้าลงไปปุ๊บมันก็จะงัดส้นเราให้ผลักไปข้างหน้าด้วยทันที
อืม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 
นี่คือเป็นการใช้การทำงานของแผ่นคาร์บอนที่หลายท่านสงสัยว่ามันมีแผ่นคาร์บอนแล้วมันยังไงวะคืออย่างนี้แหละครับและเวลาที่มันงอไปมันก็จะดีดคืนพุ่งอย่างรวดเร็วนะครับ
อืมใช่ดูสิถึงตรงนี้เลย
และเสริมความมั่นคง เนี่ยแผ่นข้างในเนี่ยเห็นไหมแนวเขาจะมีลองงอปลายเท้าดูเนี่ยปลายเท้ามันจะงอไม่ได้
อืม อืมใช
เพราะเขาใส่แผ่น่คาร์บอนมาจนสุดเลย
โอ
สำหรับรุ่น้ที่ใส่แผ่นคาร์บอนไม่สุดและผมไม่ชอบรุ่นหนึ่งนะครับกับแผ่นคาร์บอนของเขาก็คือ361 Flame 2แผ่นมันมีถึงแค่นี้
อ๋อ
แล้วผมลงสุดอ่ะมันจะรู้สึกว่าแบบงึกนิดนึง
อืม
ไอ้คู่นี้จะเหมือน361 Furious เฉยๆไม่ Future และอีกคู่หนึ่งที่เป็นคู่รักของผมเลยก็คือ FXB Speed 1.5 feel คล้ายกันเลยคือผลักแบบสุดอย่างนี้นะครับ
อืม อืม
โฟมผมลองเหยียบๆดูแล้วโฟมคิวกังฟูโปรมันมีความนุ่ม
อืม
แต่เป็นนุ่มแน่น
อืม
คุณว่าใหม่ใส่อาจจะไม่รู้สึกว่านุ่มเท่าไหร่เพราะตัวเบานะครับ40กว่ากิโลแต่อย่างผมที่น้ำหนัก70กว่าเงี้ย72เนี่ยเหยียบปุ๊บมันจะรู้สึกถึงความนุ่มที่โฟมที่หน้าเท้าได้
อืมก็จะเหมาะกับ คนที่
มีแรงกดมันนิดนึง
น้ำหนักอืมอืม
คนตัวเบาอาจจะรู้สึกว่ามันแน่นสักนิด
แต่รู้สึกว่ามันเบานะเวลาใส่ไปแล้วเบานุ่ม
เป็นรองเท้าที่เบามากเลย
อืมสวย
สวยเลยการดีไซน์นะ ก็ผมได้มือสองมา 2,790 นะครับก็ลอง
ฮะ
ช่วงนี้ลองหาได้ละมือสองสภาพสวยๆดูดิเนี่ย
ดีอ่ะอืม
สภาพเหมือนมือหนึ่งเลยอ๋อไหนๆลืมพูดถึงความสวยงาม
ใช่
ยางของเขา เอาโซ QASU นะครับแล้วมีรูปไมเคิลจอร์แดนอีกแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโลโก้อะไรเนี่ย
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นโลโก้อะไรจริงๆถ้าอันนี้ใช้เป็นโลโก้ตรงข้างๆเลยก็จะดูสวยเนาะ
อืม
ความทนทานหายห่วงอยู่แล้วผมดูช่องพี่ตังมานะครับเจอกันที่เส้นชัยเขาบอกว่ามัน QSU มันเป็นพลาสติกที่เอามาผ่านกระบวนการให้กลายรูปเป็นยางและมีความทนทานมากๆซึ่งผมก็ ทนจริงๆนะผมว่าทนจริงๆผมไม่รู้เจ้าของเก่าใส่ไปเท่าไหร่แต่ดูน่าจะใส่ไม่เกิน200หรอกน่าจะใส่น้อยอยู่
อืม
เพราะว่ามันยังเต็มเอียดอยู่เลยดูดิ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็น เอาไปวิ่งแล้วจะมาเล่าให้ฟังกันว่าเป็นยังไงกับเจ้า กังฟูโปร 3ของเรานะครับใช้ชื่อนี้แหละง่ายๆนะครับกังฟูโปร
อืม
3นะครับเพราะว่าหลายๆท่านถามว่าเฮ้ยเฟรม3เทียบกังฟู3เป็นไงครับฟิวเลียเทียบกังฟู3เป็นไงครับผมไม่เคยใส่กังฟู3เลยผมเลยตอบไม่ได้แต่เดี๋ยวผมจะตอบทุกท่านได้แล้วนะครับเพราะผมซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
อืมเดี๋ยวจะได้ใส่แล้ว
นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย